สวัสดีครับ นี่ครับเหตุการณ์ไม่คาดคิด MSX ดับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อากิล่า อากิล่าใส่แล้ว MSX ไปแล้วครับ สตาร์ทไม่ติด แบบนี้ต้องลงไปช่วยครับผม เอาดันดัน ติดไหม ติดไหม น้ำลึกครับ สายป่า ดูครับวิว วิว กลางทะเล
ลึกนะ
กลางทะเลครับ
พี่ ผมจะย้อนกลับแล้วมั้ง
นี่ครับ น้ำเข้าหัวนกกระจอก แพ้น้ำ <laughs> ต้องเปลี่ยนแล้ว
ท่อน้ำเข้าว่า นะ
ไหน ไหน มาดันหน่อยดิ ครับ เดี๋ยวจะทำการดันเจ้า MSX เอาแล้ว เฮ้ย ติดแล้ว <laughs> นี่ครับ ช่วยกัน <laughs> ครับ MSX ตอนนี้สตาร์ทไม่ติด ต้องขึ้นที่แห้ง สู้อากิล่าอันนี้ไม่ได้ อากิล่าผีสิงครับผม <laughs> ยางบ้านด้วย <laughs> นี่ครับ ทำการดัน เอ้ย ดันกลับไปทางเก่า มาทางไหนไปทางนั้นครับ MSX คันนี้ ไปไม่รอดครับ ครับ
มาดิ
ไป ดันเลย ดันเลย นี่ครับ รถผมเอง นี่ <laughs> น้ำเข้าท่อครับ MSX น้ำเข้าท่อครับ หุ่นนกกระจอก <laughs> ไป ติดแล้วครับ น้ำเต็มท่อเลย เอาแล้วครับ รถติด รถติดไปต่อครับ เป็นไงครับ เสี่ยไนท์ นะครับ เราก็ไปกันต่อ ไปเลย นำเลย นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางทะเลแล้ว โน่นครับ อีกคันนึง มาแล้วครับ เอาที่ไหนเนี่ย อากิร่ายางเดิมมาแล้วครับ <laughs> ที่นี่ประเทศไทยครับผม
ไปเลย
ไปกันต่อครับ ไปเลย นี่ครับ มาเที่ยวสายน้ำกลางทะเล ดูความลึกครับ <laughs> ล้มเลย ล้มไปเลย ไปแล้วครับ ไปกันต่อ เรียบร้อยครับตอนนี้ <laughs> รถล้ม